วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากร ณ ห้องท536 ห้องปฏิบัติการงานเชื่อมไฟฟ้า
ส่วนประกอบของตู้เชื่อม การแต่งกายในการเข้าปฏิบัติงาน
ผู้หญิงควรมัดผมให้เรียบร้อย และถ้าผู้ชายมีผมยาวก็ควรมัดให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน สวมใส่แว่นตาและหน้ากากตลอดเวลาในการเชื่อม สวมใส่ถุงมือหนัง ชุดหนัง และรองเท้าหุ้มส้น
ขั้นตอนก่อนการปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า
1. ตรวจเช็คอุปกรณ์ภายในกล่องให้ครบถ้วน ดังนี้
แว่นตา ประแจหกเหลี่ยม ชอล์กขีดชิ้นงาน เหล็กขีด แปรงขนอ่อน แปรงลวด สกัด ชุดหนัง ถุงมือหนัง คีมคีบชิ้นงาน ค้อนเคาะสแล็ก ฉากเหล็ก ค้อนหัวกลม
2. นำกล่องเครื่องมือไปวางบริเวณเส้นสีเหลืองหน้าตู้เชื่อมไฟฟ้า 3. ปรับตำแหน่งโต๊ะงาน และหยิบคีมคีบชิ้นงานและค้อนเคาะสแล็กขึ้นมาวางไว้บนอิฐทนไฟ 4. ทำการดึงสายเชื่อมจากตู้เชื่อมมายังบูชเชื่อม โดยให้ยึดสายดินเข้ากับเหล็กฉากบริเวณตะแกรงให้แน่น และวางหัวเชื่อมไว้บนอิฐทนไฟ 5. ทำการเปิดเบรกเกอร์ตรงบริเวณทางเข้าห้องเชื่อมไฟฟ้า โดยตัวเล็กคือเปิดตัวดูดควันเวลาเชื่อม และตัวใหญ่คือเปิดไปยังตู้เชื่อม 6. ทำการเปิดสวิตช์ที่ตู้เชื่อมออนและเชื่อมตามใบงานที่กำหนด ใบงานที่ 1 การฝึกเดินแนวเชื่อมท่าราบ ขั้นตอนการทำงาน 1. นำแผ่นเหล็กมาทำความสะอาด 2. ใช้ลวดเชื่อม E6013 ขนาด 2.6 มิลลิเมตร และทำการปรับกระแสไฟฟ้าเชื่อมประมาณ 60-100 แอมป์ 3. สวมถุงมือหน้ากากและชุดป้องกันสะเก็ดไฟ และนำแผ่นเหล็กหรือชิ้นงานที่ไม่ใช้แล้วในถังมาทำการรองชิ้นงานไว้ 4. เปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม และเริ่มทำการอาร์ค โดยมีมุมเดินอยู่ที่ 65 องศาถึง 75 องศา และจะมีมุมงานอยู่ที่ 90 องศา 5. นำลวดเชื่อมไปขีดที่แผ่นรองชิ้นงาน
เพื่อให้เกิดการอาร์ค
และหลังจากนั้นทำการเดินแนวเชื่อมให้ขนานกันประมาณ 3-5 แนวตลอดชิ้นงาน และความกว้างของแนวเชื่อมประมาณ 2 เท่าของความโตของลวดเชื่อม
6. คีบชิ้นงานเพื่อนำไปเคาะสแล็ก และทำการเคาะทำความสะอาด โดยนำเม็ดโลหะที่ติดบริเวณแนวเชื่อมออกทั้งหมด โดยใช้ค้อนหัวกลมกับสกัดในการช่วย สกัดให้เม็ดโลหะออก หลังจากนั้นใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย
ใบงานที่ 2 การฝึกเดินแนวเชื่อมท่าขนานนอน
ขั้นตอนการทำงาน 1. นำแผ่นเหล็กมาทำความสะอาด
2. นำชิ้นงานไปหนีบที่อุปกรณ์จับยึดชิ้นงาน 3. เริ่มทำการเชื่อม
โดยมีมุมงานอยู่ที่ 90 องศา และมุมเดินอยู่ที่ 65-75 องศา
4. นำลวดเชื่อมไปขีดที่แผ่นรองชิ้นงาน
เพื่อให้ลวดเชื่อมเกิดการอาร์ค
และเดินแนวเชื่อมเป็นแนวให้ขนานกัน 3-5 แนวตลอดชิ้นงาน โดยมีความกว้างของแนวเชื่อมประมาณ 2 เท่าของความโตของลวดเชื่อม
5. นำคีมคีบชิ้นงานคีบชิ้นงานออกจากที่ยึดชิ้นงานเพื่อนำไปเคาะทำความสะอาด
เคาะทำความสะอาด โดยนำเม็ดโลหะที่ติดบริเวณแนวเชื่อมออกทั้งหมด โดยใช้ค้อนหัวกลมกับสกัด สกัดให้เม็ดโลหะออกจนหมด และหลังจากนั้นใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย ใบงานที่ 3
ขั้นตอนการทำงาน 1. นำแผ่นเหล็กมาทำความสะอาด 2. นำชิ้นงานไปหนีบที่อุปกรณ์จับยึดชิ้นงานให้เรียบร้อย
3. เริ่มทำการเชื่อม
โดยมีมุมเดิน 60-75 องศา
4. เริ่มเชื่อมท่าตั้งเชื่อมขึ้นด้วยระยะอาร์ค 0.5 เท่าของความโตลวดเชื่อม ให้ได้ครึ่งแผ่นเหล็ก หรือประมาณ 2 แนวเชื่อม ใช้คีมคีบชิ้นงานคีบชิ้นงานออกจากที่ยึดชิ้นงานเพื่อนำไปทำความสะอาด
ทำการเคาะทำความสะอาด นำเม็ดโลหะที่ติดบริเวณแนวเชื่อมออกทั้งหมด โดยใช้ค้อนหัวกลมกับสกัด สกัดให้เม็ดโลหะออกจนหมด หลังจากนั้นใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย
ใบงานที่ 4 การเชื่อมรอยต่อชนไม่บากขอบงานท่าราบ
ขั้นตอนการทำงาน 1. นำแผ่นเหล็กมาทำความสะอาด
2. ทำการปรับกระแสไฟเชื่อมประมาณ 60-100 แอมป์ หลังจากนั้นทำการเปิด on
3. นำชิ้นงานทั้ง 6 ชิ้นมาวางไว้บนที่รองชิ้นงาน เพื่อเชื่อมให้ติดกัน โดยมีมุมงานอยู่ที่ 65-75 องศา
ทำการเชื่อมยึดชิ้นงานทั้ง 6 ชิ้นให้ติดกันทั้งหมด โดยใช้ลวดเชื่อมที่ไม่มีฟักเป็นเกจวัดขนาดช่องว่างของร่องแนวเชื่อม โดยจะเชื่อมบริเวณหัวและท้าย
นำมาเคาะสแล็กทำความสะอาดจุดต่อก่อน
4. วางชิ้นงานในท่าราบ แล้วเริ่มทำการเชื่อมจับขอบชิ้นงานตรงไปตามแนวร่อง ให้มีขนาดโตพอสมควร ด้วยมุมของลวดเชื่อมในการเชื่อมท่าราบ
5 หลังจากเชื่อมครบเสร็จแล้ว ให้นำมาเคาะทำความสะอาด โดยนำเม็ดโลหะที่ติดบริเวณแนวเชื่อมออกทั้งหมด โดยใช้ค้อนหัวกลมกับสกัด สกัดให้เม็ดโลหะออกจนหมด และใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย
ใบงานที่ 5 การเชื่อมรอยต่อชนไม่บากขอบงานท่าขนานนอน ขั้นตอนการทำงาน 1. นำแผ่นเหล็กมาทำความสะอาด 2. ทำการเชื่อมยึดชิ้นงานทั้ง 6 ชิ้นให้ติดกัน โดยเชื่อมบริเวณหัวและท้ายของชิ้นงาน โดยมีมุมงานอยู่ที่ 65-75 องศา หลังจากนั้นเคาะสแลกทำความสะอาดจุดต่อก่อน 3. นำชิ้นงานไปจับยึดอุปกรณ์จับชิ้นงานก่อน เพื่อทำการเชื่อม 4. เริ่มทำการเชื่อมแนวแรกทางด้านขอบซ้ายมือของชิ้นงาน ตลอดชิ้นงานด้วยมุมลวดเชื่อมเอียงทำมุม 5-10 องศากับแนวขนานนอน 5. เคาะทำความสะอาดและนำเม็ดโลหะที่ติดบริเวณแนวเชื่อมออกทั้งหมด โดยใช้ค้อนหัวกลมกับสกัด สกัดให้เม็ดโลหะออก
และใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย
ขั้นตอนหลังการปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า
1. ทำการม้วนสายเชื่อมทั้งสองไว้บนหลังตู้เชื่อม โดยความโตของวงสายเชื่อมอย่าให้เกินพื้นที่บนหลังตู้เชื่อม 2. ทำความสะอาดบนบูชเชื่อม โดยบูชเชื่อมสามารถแยกชิ้นส่วนได้ โดยยกตะแกรงเหล็กออกจากบูชเชื่อมเพื่อทำความสะอาดบริเวณที่วางตะแกรง และทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ทำงานและภายในห้องให้เรียบร้อย
3. ทำการปิดเบรกเกอร์ตรงบริเวณทางเข้าห้องงานเชื่อมไฟฟ้า
ขั้นตอนการส่งชิ้นงานเชื่อมไฟฟ้า
1. นำผลงานของนักศึกษามาทำความสะอาด โดยใช้แปรงลวดขัดให้เรียบร้อย 2. เขียนชื่อนามสกุลและรหัสประจำตัวนักศึกษาบนชิ้นงานของนักศึกษา และเขียนว่าเป็นใบงานที่เท่าไหร่ลงบนหน้าชิ้นงานในหน้าที่มีแนวเชื่อมเท่านั้น โดยให้ทำเครื่องหมายแนวที่จะส่งตรวจตามใบงานที่กำหนด 3. การส่งงานให้ส่งในครั้งที่สองให้วางไว้บนโต๊ะในห้องที่นักศึกษาปฏิบัติงานของแต่ละห้อง โดยส่งคืนทั้งหมด โดยแยกเป็นสองกอง กองที่หนึ่งคือชิ้นงานที่จะส่งตรวจ และกองที่สองคือชิ้นงานที่ใช้แล้วกับชิ้นงานที่ยังไม่ได้ใช้ให้มากองไว้รวมกัน